พรพรรณ comeback ร่วมทีมสาวไทย ลุย VNL สนามแรกที่ประเทศตุรกี ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ที่จะเข้าร่วมแข่งขันในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 VNL สัปดาห์แรกที่เมืองอันตันยาประเทศตุรกี ระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน 2566 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีมสาวไทยเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 23 ปี 2023 ที่ประเทศกัมพูชาหลายตำแหน่ง โดยได้พรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตตัวเก่งกลับมามีชื่อลงสนามอีกครั้ง รวมไปถึง 2 ดาวตบหัวเสาอย่างวิภาวีสีทอง กับศศิภาพรจันทวิสูตรจาก Diamond Food Fire Chef Air Force ที่จบภารกิจในสโมสรเอเชีย 2023 ร่วมทีมด้วย เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าน้องที่ไม่ติดไม่ต้องเสียใจครับ ปีนี้มีแข่งอีกหลายรายการ คุณได้มาซ้อม1ใน 30 คน ถือว่าเก่งสุดยอดของประเทศครับ ความสามารถของน้องๆยังเล่นในลีกบ้านเรา และลีกบ้านใกล้เรือนเคียงได้อีกหลายประเทศครับ อย่าไปโพสต์อะไรลงในโซเชียลน้อยอกน้อยใจ ให้อดทนและเก็บไว้ในใจครับ การที่ได้ไปโพสต์ลงโซเชียลจะทำให้ตัวเองถูกปิดประตูใส่กลอน และไม่ได้ผุดได้เกิด และเชื่อว่าคนไทยที่ได้เห็นโพสต์ คนส่วนใหญ่จะไม่ชอบครับ ความคิดเห็นนี้บอกว่า เชื่อว่าทีมงานทุกคนได้เลือกมาดีที่สุดแล้ว ส่วนตัวถูกใจ MB มาก รอเชียร์ เรามาสู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าชอบตำแหน่ง MB มาก หน้าบล็อกเราสูงๆทั้งนั้น และประสบการณ์เยอะทุกคน วันก่อนเพิ่งดูการแข่งขันวอลเลย์บอลปีเก่าๆ น้องๆเหล่านี้เขาอยู่เป็นสำรองทีมชุด 6 เซียนมานาน ประสบการณ์น้องๆจะเอาอยู่แน่นอน แถมปีที่แล้วจรัสพรบล็อกได้ดีเลย นี่เพิ่งไปบิ้วตัวเองโดยการดูคลิปของ VNL ปีที่แล้วมาฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นนี้บอกว่าน้องๆคนอื่นๆก็ไม่ต้องน้อยใจครับ ปีนี้เป็นอีกปีที่ไทยเราเข้าใกล้โอลิมปิก แม้จะยากสักหน่อย การแข่งกับทีมใหญ่ต้องใช้พละกำลังมาก คนไทยรุ่มร่างเล็กอาจเสียเปรียบ ดังนั้นต้องเตรียมทีมให้พร้อม ส่วนตัวสำรองก็ต้องเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกัน เพื่อสับเปลี่ยน หากจำเป็นจงรวมใจกันเพื่อประเทศชาติ สู่โอลิมปิกกันเถอะ ผมเชื่อว่าน้องๆฝึกมาไม่เสียหลายหรอกนะ แม้ครั้งนี้ไม่ได้ไป แต่ก็เตรียมพร้อมอาจจะได้ไปโอลิมปิกแทนก็ได้ อยากให้ทุกคนรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และยังต้องแข่งอีกหลายสนาม การเดินทางก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เรียกว่าข้ามฟากกันเลย เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ความคิดเห็นนี้บอกว่าเป็นกำลังใจให้น้องๆทีมสาวไทยทุกๆคน ทั้งที่ได้เป็นตัวหลักและสำรอง และที่ได้ไปสนามแรกและสนามที่2ค่ะ ส่วนคนที่ไม่ติดรอสนามที่3ค่ะ ยังไงเราก็พร้อมเชียร์เสมอค่ะ สู้ๆค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าบอกเลยถูกใจทุกคน เพราะดาวรุ่งอายุยังน้อยค่ะ ยังมีโอกาสอีกหลายรายการค่ะ ดีใจด้วยกับนักกีฬาทุกคนค่ะ และน้องๆหลายคนก็ยังมีโอกาสค่ะ สู้ๆนะคะทุกคนรอเชียร์ค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าถูกใจนะ นอกจากสาวๆตัวหลักเก่งๆของเรา มาครบ ดีใจที่น้องจรัสพรและชิตพรและโมเมมาเสริม น้องๆเก่งชอบ 3 คนนี้มาก ไทยแลนด์สู้ๆ ความคิดเห็นนี้บอกว่าบล็อกเตยหัตถยา แนนทัดดาว 2 คนนี้ยอดฝีมือ ส่วนจรัสพรก็เล่นดีนะ หน้านิ่งดี คู่ต่อสู้อ่านใจเธอไม่ออก เพราะเธอนิ่ง ตีเผด็จศึกได้ ดีใจมากๆที่มีชมพู่พรพรรณมือเซตอัตโนมัติ บุ๋มบิ๋ม เพียว บีม โมเม ปลาวาน สุภัตรา เคยรับลูกอีกัวนูมาแล้วสศิภาพรคือนักตบที่มาแรง โดยรวมแล้วดีหมดครับ สู้ๆ ความคิดเห็นนี้บอกว่าก็คิดว่าชุดนี้ดีที่สุดแล้ว เพราะแต้มทุกคะแนนมีความสำคัญมาก จะมาใช้ดาวรุ่ง เพื่อฝึกพัฒนาฝีมือก็คงยาก เอาแบบเต็มระบบไปเลย ทีมชาติไทยสู้ๆ คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ